ง ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปกันเที่ยวกัน เที่ยวกัน เที่ยวกันนะ
หกหนึ่ง
อืม เที่ยวกัน
ตัวต่อไปก็ไปฉีด แล้วก็สามสิบมกราคม
เออเออ
หกสองโลต้า
เออเออเออ ตอนนี้เริ่มดูดมือแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
สอง เออ อ่ะ
เออเออเอออ่ะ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 
อ่ะ ต้องกินแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะหน่อย อืมอืมอืมอ่ะกินกินกิน อ่ะกินกินกิน อ่ะอ่ะกินกิน
ชอบกินชอบกิน
อ่ะกินกิน กินจนไม่ยอมนอนอ่ะหัวจะตั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะไปไหนของมันตะวันฮะ
มา
อ่ะนอนนอนนอนมัมมัมมัม
มัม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  มัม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 
อ่ะอ่ะ
เออนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 มัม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 เออเออกินแล้วเงียบอ่ะ อืมอืมอืม เออเออเออ โอ้ยหนูห่วงกินนี่เองอ่ามัมมัม
อร่อย
เออ อ่ากินกินก่อนอย่าเพิ่งบ้วนนะ เออเออ อืม
เอ๊ะน้ำอะไรอร่อยเว้ย
อืมอืม
อืม
อ่ามามามา
ทีอีกที
เออเออ
อีกที
อ่า เออเออมัมมัมเออมัมมัม
โอ้โห
กินแล้วเงียบ
อร่อยอร่อย
อืม
อืมอืม
อ่ามามาอีกหน่อยหน่อย กินยังไงนะกินแล้วนะ
อ่ะกินละ
อ่าอีกแล้วกินแล้ว
อ่ะอีกทีอีกที
อืม อ่าขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อืมอืม
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย อืม
โอ้เก่ง
อ่ากินยังกินยัง
เออคนเก่งกินละ
กินแล้วกินแล้ว เออมามา อืมมาแล้วมาแล้วเออเออ
อืม
นี่นี่นี่ เออเออ อ่าพอก่อนพอก่อน
อ่ะคนเก่งคนเก่ง
เออกิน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 
คนเก่งคนเก่ง
อืม
หิวน้ำหิวน้ำ
เอออยู่น้ำอยู่น้ำอ่ะอีกนิดนึงนิดหมดละกินยัง กินยัง
อ่ะกินละ
กินละเอออีกว่าหมดละหมดละ เออเออพอก่อนพอก่อนอีกหน่อยอีกหน่อย
อืมอืมอืม
อืม
เก่งจริงๆเลย
อื
อืมอืมอืม
ม
อีกที
ยัง
อีกที
หมดแล้วหมดแล้ว
อืมอืม
อ่าหมอหมอ อ่า หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
เก่งมากเลย
เออเออบายบายบายเสร็จแล้ว
เก่งมากเลย โอ้คนเก่ง
หน้ามันไทยเนี่ย
มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
<laughs> หน้าอ้นเลย
เปลี่ยนไปเรื่อยเลย
เออเออหมดแล้วหมดแล้ว